คุณชุติมา คชพันธ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะดิฉันมีเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือจำนวน5เรื่องดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เกาะนะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนประมาณ 2,400 คนค่ะกำลังเจอปัญหานะคะน้ำกร่อยน้ำเปรี้ยวน้ำไม่สะอาดนะคะพื้นที่นั้นได้มีการขุดบ่อแล้วค่ะแต่ว่าปัจจุบันค่ะคุณภาพน้ำไม่ดีนะคะดิฉันจึงขอให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลหาทางแก้ปัญหาร่วมกันโดยด่วนเพื่อให้น้ำมีคุณภาพประชาชนบนเกาะมีน้ำที่มีคุณภาพใช้อุปโภคบริโภคค่ะปัญหาต่อไปค่ะโครงการพัฒนาแก้มลิง ทุ่งปะขอนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดีนะคะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนได้ต่อยอดในการบริหารจัดการน้ำพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงนิเวศและเชิงสุขภาพได้ค่ะแต่โครงการนี้ค่ะค้างคามาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี 2560 นะคะจึงขอให้สำนักนายกรัฐมนตรีสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติอบจ.สุราษฎร์ธานีและอบต.ทรัพย์ทวีค่ะทำงานร่วมกันเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จนะคะปัญหาต่อไปเลยค่ะ ดิฉันได้รับหนังสือร้องเรียนนะคะจากมูลนิธิพระพุทธนิราโลคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงนะคะและในบริเวณใกล้เคียงค่ะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของคนพัทลุงทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะจะไปรวมตัวกันที่จุดนั้นค่ะได้รับข้อมูลมานะคะว่าอยากจะขอให้มีการติดตั้งแท่นน้ำประปาดื่มได้ดังที่การประปาภูมิภาคได้ติดตั้งแท่นน้ำประปาดื่มได้ไปแล้วในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะเพื่อบริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไปสักการะนะคะแล้วก็ประชาชนที่ไปออกกำลังกายก็จะได้ใช้งานด้วยนะคะที่ฉันจึงขอให้การประปาส่วนภูมิภาคและสำนักงานจังหวัดพัทลุงเร่งดำเนินการแก้ปัญหาดูแลประชาชนโดยติดตั้งแท่งน้ำประปาดื่มได้ดังที่การประปาภูมิภาคทำมาแล้วในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศค่ะต่อไปค่ะดิฉันได้รับหนังสือร้องเรียนนะคะและได้ลงพื้นที่ไปดูนะคะปัญหาที่เจอมานะคะประชาชนร้องเรียนมาว่า ไม่มีการขุดลอกคูคลองเลยนะคะจึงขอให้มีการขุดลอกคลองชลประทานกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางในคลองส่งน้ำชลประทานสาย1ซ้ายสายต้นสนสวนรามอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะคะท่านประธานดูในภาพนะคะนี่คือคลองส่งน้ำชลประทานนะคะท่านประธานไม่ใช่สนามบอลนะคะถ้าหญ้าจะเยอะขนาดนี้เนี่ยเอาวัวลงไปเลี้ยงได้เลยนะคะแล้วน้ำจะส่งไปได้ยังไงวัชพืชหนาแน่นขนาดนั้นนะคะจึงขอให้กรมชลประทานเร่งดำเนินการกำจัดวัชพืชในคลองส่งน้ำชลประทานเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำในการเกษตรอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะอีกปัญหานึงค่ะปัญหาถัดไปค่ะดิฉันได้รับหนังสือร้องเรียนจากประชาชนเช่นเดียวกันนะคะว่าเดือดร้อนจากการประกาศพื้นที่ป่าทับที่ดินที่มีโฉนดขอย้ำว่ามีโฉนดอยู่แล้วนะคะของตำบลลานข่อยจังหวัดพัทลุงค่ะนำไปจำนองธกส.ได้มาแล้วหลายครั้งนะคะปัจจุบันไม่ต่างอะไรกับกระดาษเปล่าค่ะพี่น้องประชาชนทำจดหมายไปที่กรมป่าไม้ด้วยตัวเองด้วยคำตอบที่ได้บอกว่าก็เป็นพื้นที่ป่าแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้ประชาชนจะพึ่งใครได้อีกคะดิฉันจึงขอให้กรมป่าไม้หารือและหาทางออกร่วมกับประชาชนในพื้นที่และคืนสิทธิ์ในที่ดินให้แก่ประชาชนปัจจุบันประชาชนกู้หนี้ในระบบไม่ได้ก็ต้องไปกู้นอกระบบทำให้เป็นหนี้นอกระบบนะคะเป็นปัญหาครอบครัวและปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ